ตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอยก็มีเมนูใหม่มานำเสนอนะ นั่นก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือนั่นเองนะคะ เมนูนี้แบบว่าแซ่บสุดๆเลยนะทุกคน เออ ก็วิธีทำง่ายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเมนูไหนยากๆจอยก็คือจะไม่ทำนะ เพราะว่าจอยก็ทำไม่เป็นนะคะ อืม ก็เอามาดูง่ายๆมาฝากอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วพี่ทำกันเลยค่ะว่าจะง่ายอย่างที่จอยบอกหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะมาพร้อมกับหูแมวเหมียวเมียวเมียว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นกุ้งขาวค่ะ แป้งทอดกรอบ ต้นหอม พริกจินดา แล้วก็เป็นกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกุ้งกันก่อนนะคะ เราก็จะเอาตรงหนวดตรงนี้ค่ะออก ดึงออกเลย แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดหัวเขาออกเลย อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรค่ะ สอดเข้าไปตรงใต้เนื้อเขาเลย แล้วก็ตัดค่ะ ไม่ต้องสอดเข้าไปจนลึกนะคะ ตัดจนถึงข้อหางเขาเลยค่ะ อ่ะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเส้นดำที่หลังเขาออกค่ะ อ่า นี่ เอาเส้นดำออก แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปจนเสร็จเลย พอเราทำกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากุ้งนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาซอยต้นหอมกันนะคะ เราก็ซอยต้นหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาซอยพริกกันเลยค่ะ ปริมาณพริกก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยอ่ะ ถ้าใครชอบแบบแซ่บๆก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ใส่ทั้งสวนไปเลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสับกระเทียมค่ะ สับให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทำการซอยทุกอย่างเนี่ยไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งพริกกระเทียมแล้วก็จะเป็นต้นหอมนะคะอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตั้งน้ำมันกันค่ะ แล้วก็ทำการเปิดไฟเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลย อันนี้เราเตรียมไว้ทอดกุ้งนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันให้เยอะหน่อยนะ อ่าจะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ในระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนนะ เราก็จะเอาแป้งทอดกรอบนะคะคลุกกับกุ้งเลย แล้วก็คลุกตัวกุ้งนะคะ ให้เข้ากับแป้งเลย หรือใครจะไม่ชุบกับแป้งก็ได้นะคะ ทอดไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อ่าเราก็ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะ เราก็จะเอากุ้งค่ะลงไปทอดเลย จังหวะนี้ก็ตัวใครตัวมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเด็นมากค่ะทุกคน เราก็จะทอดกุ้งให้เขาพอสุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราต้องเอาไปผัดต่ออีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะ ทอดให้เขาพอมีสีส้มก็พอค่ะ ไม่ต้องสุกมาก จอยก็จะทอดให้เขาสุกประมาณนี้พอนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็เอากุ้งนะคะ ขึ้นมาพักไว้บนจานได้เลย น้ำมันที่เหลือนะคะ เราก็เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กุ้งทอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ จอยก็จะเหลือน้ำมันไว้ในกระทะเล็กน้อยนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้นะ เราก็จะเอากระเทียมสับนะคะ ลงไปเลย ลงไปเจียวให้เขาหอมๆเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการคั่วนะคะ จอยก็จะเจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาจะเหลืองนะ ตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดจนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมเลยนะคะ จังหวะนี้จะฉุนๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวจะผัดให้กระเทียมเขาเหลืองอีกสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการใส่กุ้งลงไปเลย จอยจะปรุง <coughs> โอ้ยไม่ไหว จอยก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ขอคนหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันไหม้กระทะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อย อ่า แค่นี้พอ อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ นิดเดียวพอนะ นี่ สองสามหยดพอค่ะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะตอนนี้ฉุนมาก อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็ทำการปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงกระทะเราก็ยังมีความร้อนอยู่ดีนะ แค่นี้เองเสร็จแล้วง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดพริกเกลือ หรือว่ากั้วคู่กั้วกั้วเอ้ย เสร็จแล้วค่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือของเรานะคะ เราก็เอาไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้เอากุ้งนะมาตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลย น่าทานมาก สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ